และเจ้าตัวที่พวกมึงกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ มันมีชื่อว่าปลาโมลาโมล่าหรือที่มีชื่อเรียกในภาษาไทยว่าปลาแสงอาทิตย์และเมื่อสองสามวันก่อนกูได้รับข่าวสารจากเชฟออฟร้านเคนซากุว่าได้มีการค้นพบปลาโมลาโมล่าในน่านน้ำเมืองไทยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาในประวัติศาสตร์ชาติไทย
และที่เห็นในภาพเมื่อกี้นะครับคือปลาโมลาโมล่าไซส์สองร้อยกิโลนะไอปลาโมลาโมล่าเนี่ยแม่งคือปลาแสงอาทิตย์และไซส์นี้หายากโคตรๆในประเทศไทยนะครับและวันนี้มาอยู่ที่ร้านเคนซากุแล้ว เอาคำเดียวเลยพี่ไอตัวนี้ที่เอามาวันนี้กี่กิโล
อืม สองร้อยครับ
สองร้อย
สองร้อยโล
นี่คือใหญ่สุดบันทึกไว้เลยปะในประเทศไทยเท่าที่พี่ได้
เท่าที่ผมได้แล้วกัน
<laughs> ผมถามคำเดียวพี่ขนมายังไง
อ่ารถห้องเย็นเหมาเข้ามา
แล้วอืมแล้วไปได้มายังไง
มันเป็นเรืออ่าเรือของพวกกันอ่าเป็นเรืออวนเขาล้อมาแล้วมันติดขึ้นมา
อ่าอ่า อ่า ปกติแล้วเนี่ยไอปลาพวกนี้ไม่มีราคานะ
ปกติเมืองไทยไม่มีราคาเขาเรียกปลาหนังช้างเพราะว่าอ่าผิวมันจะหยาบมาก
อ่า เออเมื่อกี้ที่จับดูผิวแม่งเหมือนกับเหมือนกับหนังฉลามแบบทรายๆอย่างนั้นเลยนะ
ๆใช่เหมือนที่ขูดวาซาบิ
แทบจะบดวาซาบิได้เลย
อย่างนั้นเลย
<laughs> โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวขอลองชิมดูวันนี้นะครับขอบคุณครับพี่
ได้ครับยินดีครับ
และเอาจริงๆว่าตั้งแต่กูเกิดมายังไม่เคยเจอปลาชนิดไหนที่มีลักษณะแบบนี้คือเนื้อของปลาโมลาโมราจะมีลักษณะคล้ายกับวุ้นมีความขาวใสและเด้งดึงเหมือนเนื้อปลาหมึกไม่มีความคล้ายคลึงกับเนื้อปลาทั่วไปที่เราเคยเห็นมาตลอดในชีวิต
มาครับคุณดูเนื้อเขานี่เอาจริงถ้าไม่ได้บอกก่อนว่ามันคือโมลาโมล่านะผมบอกเลยนึกว่าปลาหมึก เนื้อแม่งใสกิ๊ก พี่ออฟบอกว่าถ้ามันสุกแล้วมันจะกลายเป็นสีใสนะฮะถ้าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งใสแล้วจริงดูดิ เป็นวุ้นแหละลองพอนสึนิดนึงนะฮะอยากรู้ว่ารสชาติแม่งจะเป็นยังไง มันคือวุ้นเลยเว้ยวุ้นเหมือนวุ้นเหมือนบุกเหนียวเหนียวไม่มีรสชาติอะไรเลยตัวที่สองนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อชั้นในลวกให้สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอออันนี้มีความเป็นเนื้อหน่อย แม่งเป็น texture ที่โคตรแปลกเกิดมาไม่เคยกินอะไรที่มันมี texture แบบนี้แล้วกันอธิบายไม่ถูกเลยรั่วเลยคุณรั่วเลยสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นเนื้อข้างคลีบนะฮะหรือที่เขาเรียกกันภาษาญี่ปุ่นว่าคิมูจิคิมูจิพ่องเอ็งกาวะเอ็งกาวะเอ็งกาวะโอเค ข้างคลีบอันนี้กูตั้งความหวังไว้กับมึงสูงพอสมควรนะข้างคลีบ ร้อนร้อน ลองฮะ พอนเซอร์นิดนึง หืมหืมอันนี้ดี Amazing เลยเหมือนเนื้อเนื้อกึ่งวุ้นๆเป็น texture ที่ไม่เคยเจอในชีวิตนี้แต่เรียกว่าอร่อยได้ถ้าให้คะแนนสามตัวนี้นะตัวสุดท้ายอร่อยสุดตัวหนึ่งกับตัวสองยังเรียกว่าอร่อยไม่ได้แต่ว่าแปลกได้ลองก็ถือว่าโอเคแต่ว่าไม่กินก็ได้ <laughs> และไอ้ท่อนที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือกระดูกเชิงกรานของปลาโมลาโมล่าไซส์สองร้อยโลตัวเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแค่กระดูกแท่งเดียวอันนี้เกือบเป็นโลนะโอ้โห